เวลาที่เราอยู่ในความมืดสนิท สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปไม่ใช่สภาพรอบตัว แต่คือหัวใจของเราเองครับ เราจะเริ่มได้ยินเสียงที่ปกติไม่เคยใส่ใจ เสียงลมพัดเบาๆ ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ เสียงไม้ลั่นในบ้านที่เคยได้ยินทุกวัน กลับกลายเป็นเสียงก้าวเดินช้าๆ ราวกับมีใครกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว แล้วพอใจเราเริ่มระแวง ความคิดก็ยิ่งต่อยอดออกไปเรื่อยๆ กลายเป็นเงาร่างบ้าง กลายเป็นเสียงคนบ้าง ทั้งที่แท้จริงไม่มีอะไรเลย ความมืดจึงไม่ใช่ผู้สร้าง แต่เป็นเหมือนฉากที่เปิดโอกาสให้ใจเราสร้างภาพขึ้นมาเอง ลองคิดดูสิครับ กลางวันเดินเข้าป่า เราเห็นต้นไม้ เรารู้ว่ามันคือต้นไม้ แต่พอเป็นกลางคืนเดินเข้าป่าเดียวกันนั้น ต้นไม้ที่เคยยืนเฉยๆ กลับดูเหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังยืนมองเราอยู่ ความจริงไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจเราเปลี่ยนไป เพราะความไม่รู้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความกลัวเกิดจากอวิชชา คือความไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เหมือนเราเดินในทางที่มืดสนิท เรามองไม่เห็นปลายทาง ก็เลยเดาเอา คาดการเอา แล้วสิ่งที่เดาส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวทั้งนั้น เพราะใจคนเรามีธรรมชาติที่จะป้องกันตัวเอง จึงมักคิดถึงสิ่งที่เลวร้ายก่อนเสมอ เพื่อเตรียมพร้อมเอาไว้ แต่การเตรียมพร้อมนั้นกลับสร้างความหวาดกลัวมากกว่าความปลอดภัย ลองสังเกตดูครับ เวลาที่เราอยู่กับแสงสว่าง ใจเราสบาย ไม่ค่อยคิดมาก เพราะเรามองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน แต่พอความมืดเข้ามา สิ่งเดียวกันนั้นกลับเปลี่ยนความหมายทันที เงาที่เกิดจากแสงไฟสลัวสลัวบางครั้งเราก็เผลอคิดว่าเป็นคนยืนอยู่ เงาของเสื้อผ้าที่แขวนไว้ เราก็เผลอมองเป็นใครบางคน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เรากลัวไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่อยู่ที่การปรุงแต่งของใจ และความกลัวความมืดก็ยังเชื่อมโยงกับความตายโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะความตายก็คือการก้าวเข้าสู่สิ่งที่มืดมน ไม่รู้ ไม่เห็นว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป คนที่กลัวตายก็มักจะกลัวความมืดด้วย เพราะมันชวนให้นึกถึงการสูญเสียทุกสิ่งรอบตัว สูญเสียความสว่างที่เคยคุ้นเคย และถูกทิ้งไว้กับสิ่งที่ไม่รู้จัก บางความเชื่อก็มองว่าความมืดคือที่อยู่ของวิญญาณและสิ่งเร้นลับ คนโบราณมักห้ามไม่ให้เด็กๆออกไปเล่นตอนค่ำ เพราะในเวลาที่ความสว่างหายไป จิตของคนก็อ่อนแอและหวั่นไหวง่าย สิ่งที่มองไม่เห็นก็เลยใกล้ชิดกับเรามากขึ้น หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าว่า บางบ้านมีคนเห็นเงาลางๆในห้องมืด หรือรู้สึกว่ามีใครเดินผ่าน ทั้งที่หันไปก็ไม่เจอใครเลย ความรู้สึกเหล่านี้บางทีก็อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ บางทีก็อธิบายได้ด้วยเรื่องของจิตวิญญาณ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลไหน ความมืดก็คือพื้นที่ที่ทำให้ใจเราเปิดกว้างต่อสิ่งที่ไม่รู้จักเสมอ ถ้ามองให้ลึกลงไป ความกลัวความมืดไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ เพราะมันเหมือนกระจก สะท้อนให้เราเห็นว่า ใจเรายังไม่มั่นคงพอ ใจเรายังหวั่นไหวง่าย ใจเรายังขาดความรู้จริงในสิ่งรอบตัว แต่ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญมัน แทนที่จะวิ่งหนี ความมืดก็กลายเป็นครูที่ดีที่สอนให้เราเห็นความจริงของใจตัวเอง ดังนั้นเวลาอยู่ในที่มืด แทนที่จะรีบเปิดไฟทุกดวง หรือรีบหนีออกมา เราลองหยุดนิ่ง ลองหายใจเข้าลึกๆ รู้ตัวว่าความกลัวกำลังเกิดขึ้น แล้วเฝ้ามองมันอย่างเงียบๆ ความกลัวจะค่อยๆเบาลง เพราะสิ่งที่ความกลัวต้องการไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการยอมรับ เมื่อใจเรายอมรับ ความกลัวก็จะค่อยๆคคลายไป เหลือเพียงความสงบที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน ดังนั้น ความมืดที่เราเคยเกลียด เคยวิ่งหนี บางทีก็กลายเป็นครูที่ดีได้ ถ้าเรายอมเปิดใจเรียนรู้ แทนที่จะปิดประตูหนีมันตลอดเวลา เพราะสุดท้ายแล้ว ความมืดไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ก็คือใจที่ยังไม่รู้จักตัวเองต่างหาก ถ้าเราลองมองลึกลงไปอีกหน่อย จะเห็นว่าความกลัวความมืด แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพสะท้อนของใจครับ เพราะในเวลาที่เรากลัว เราไม่ได้กลัวความมืดจริง ๆ หรอก แต่เรากลัวสิ่งที่อาจซ่อนอยู่ในความมืด เรากลัวสิ่งที่มองไม่เห็น เรากลัวสิ่งที่จิตเราคิดไปเอง แล้วเอามาฉายบนฉากที่มืดนั้นต่างหาก ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าในความมืดไม่มีอะไรเลย เราจะยังกลัวอยู่ไหม ส่วนใหญ่แล้ว ความกลัวเกิดขึ้น เพราะความไม่รู้ และความไม่รู้นี้เองที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอวิชชา ซึ่งเป็นรากของความทุกข์ทั้งปวง ความมืดจึงเปรียบเหมือนสัญลักษณ์ของอวิชชา เวลาเรายังไม่รู้ เราก็เผลอปรุงแต่งเป็นเรื่องน่ากลัว พอรู้จริงขึ้นมา ความกลัวก็หายไปทันที เหมือนเรื่องเชือกกับงูที่ผมเคยเล่าให้ฟัง สมมุติว่าเดินในที่มืดแล้วเจอเชือกขดอยู่ ใจเราตกใจคิดว่าเป็นงู ร่างกายก็สะดุ้ง หัวใจก็เต้นแรง แต่พอมีแสงไฟส่องลงมา ปรากฏว่าเป็นเชือกจริง ๆ ความกลัวหายวับทันที ไม่ใช่เพราะงูหายไป แต่เพราะเรารู้ความจริงแล้ว ความมืดก็เช่นกัน พอมันถูกแทนที่ด้วยความรู้ ความเข้าใจ และแสงสว่างในใจ ความกลัวก็หมดอำนาจไปเอง หลายคนอาจไม่ทันคิดว่า ความกลัวความมืดที่เรามี มันคล้ายๆกับความกลัวในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ เรากลัวอนาคต เพราะมองไม่เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เรากลัวเสียคนที่เรารัก เพราะไม่รู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เรากลัวความเจ็บป่วย เพราะไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปสู่ความตายหรือไม่ ทุกความกลัวเหล่านี้ก็เหมือนการยืนอยู่ในที่มืด แล้วไม่เห็นทางข้างหน้า เราจึงเผลอคิดไปเอง แล้วทำให้ใจสั่นไหว เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความมืดโดยไม่หนีมัน ก็เปรียบเหมือนการฝึกใจให้อยู่กับความไม่รู้ที่คอยท้าทายเราในทุกๆวัน ถ้าเรามีสติ มีปัญญา ก็เหมือนมีตะเกียงในมือ ต่อให้ทางข้างหน้ามืด เราก็เดินไปได้ทีละก้าว โดยไม่ต้องเห็นทั้งหมดในคราวเดียว ผมเคยได้ยินพระอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าว่า เวลาท่านไปภาวนาในป่าใหม่ๆ ก็กลัวความมืดเหมือนกันครับ ยิ่งอยู่กลางป่า เงียบๆ มืดสนิท เสียงแมลง เสียงสัตว์ กลายเป็นเหมือนเสียงปีศาจในใจ แต่ท่านก็ใช้โอกาสนั้นแหละ ฝึกใจให้นิ่ง ไม่หนี ไม่เปิดไฟ ไม่หันหาใคร ท่านบอกว่าพอผ่านไปหลายคืน ความกลัวที่เคยใหญ่โต มันค่อยๆเล็กลง และสุดท้ายก็หายไป เหลือเพียงความสงบ ความมืดไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจที่มองต่างหากที่เปลี่ยนไป นี่คือสิ่งที่เราก็ทำได้เช่นกันครับ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่กลางป่า แค่ลองนั่งในห้องเงียบๆ ปิดไฟให้หมด แล้วสังเกตความรู้สึกตัวเอง อย่าหนี ให้ใจเรียนรู้ว่า ความกลัวมันเกิดขึ้นอย่างไร ตั้งอยู่ยังไง แล้วก็ดับไปยังไง พอเห็นวงจรแบบนี้ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความกลัวความมืดก็เป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งชั่วคราว ไม่มีอะไรยั่งยืน และเมื่อใจเราเรียนรู้ตรงนี้ได้ เวลามีความมืดเข้ามา เราก็ไม่ได้สั่นไหวเหมือนเดิมอีกต่อไป ความมืดก็กลายเป็นเพียงความมืด ไม่ได้มีอำนาจพิเศษอะไรเหนือใจเราเลย เมื่อเรามองลึกลงไปจริงๆ ความกลัวความมืดไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบบังเอิญ มันเหมือนเป็นบทเรียนเล็กๆ ที่ธรรมชาติใส่ไว้ในตัวเรา เพื่อเตือนให้เรารู้ว่า ความไม่รู้นั้นอันตรายเพียงใด ความมืดเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความไม่รู้ สัญลักษณ์ของสิ่งที่เรามองไม่เห็น และเมื่อใจเรามองไม่เห็น มันก็เริ่มจินตนาการสิ่งต่างๆ ขึ้นมาแทน คิดดูสิครับ ในความมืดเรามองไม่เห็นว่ามีใครอยู่หรือไม่ แต่ใจเรากลับสร้างภาพขึ้นมาเอง บางคนเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ ทั้งๆที่ไม่มี บางคนได้ยินเสียงทั้งที่เป็นเพียงเสียงลม ใจเราสามารถแต่งเติมเรื่องราวขึ้นมาได้อย่างน่าประหลาด จนบางครั้งความกลัวนั้นไม่ใช่เพราะความมืด แต่เป็นเพราะใจเราสร้างภาพขึ้นมาเองต่างหาก ในแง่ธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า ใจของเรานั้นมักจะวิ่งไปข้างหน้า คิดปรุงแต่งเรื่องราวล่วงหน้า โดยที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง เหมือนเรานั่งอยู่ในที่มืด แล้วก็คิดไปว่า เดี๋ยวคงมีผีมาแน่ เดี๋ยวคงมีอันตรายเกิดขึ้นแน่ ทั้งๆที่เหตุการณ์เหล่านั้นยังไม่เกิดขึ้นเลย สิ่งที่ทำให้เรากลัวจริง ๆ คือความคิดไม่ใช่ความมืด ถ้าเรามองชีวิตประจำวัน ความมืดที่แท้จริงอาจไม่ใช่เพียงแค่ห้องที่ปิดไฟ แต่เป็นสถานการณ์ที่เราไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เช่น เวลาที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ แต่ไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร เราก็รู้สึกกลัว เวลาที่อนาคตยังมองไม่ออก เราก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ความมืดในชีวิตจริง จึงแฝงอยู่รอบตัวเราในรูปแบบที่ไม่ใช่แค่กลางคืน เพราะฉะนั้นความกลัวความมืดเป็นเหมือนครูที่คอยสอนเราเงียบๆว่า จิตใจที่ไม่รับแสงสว่างแห่งปัญญา ก็จะเหมือนคนที่นั่งอยู่ในความมืดตลอดเวลา เห็นอะไรก็ไม่ชัด คิดอะไรไปก็เต็มไปด้วยความกังวล และเมื่อใจยังมืดอยู่ ก็จะสร้างปีศาจในใจขึ้นมาเอง พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เราจุดแสงไฟในใจตัวเอง ด้วยการเจริญสติและการพิจารณาให้เห็นตามความจริง ลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ความกลัวมักจะเบาบางลงทันที เพราะใจไม่เผลอวิ่งไปแต่งเติมเรื่องราวเกินจริง ยิ่งเราฝึกสติบ่อยๆ ก็เหมือนเรามีตะเกียงเล็กๆ ที่ส่องให้ทางสว่างขึ้น แม้เราจะอยู่ในห้องมืด แต่ใจก็ไม่มืดตาม อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเรายอมรับว่าความมืดก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายเรา ความกลัวจะค่อยๆ จางลงไปเอง เหมือนเด็กเล็กที่เคยกลัวเงา แต่เมื่อโตขึ้นและเข้าใจว่าเงานั้นเกิดจากแสง ความกลัวก็หายไปทันที สิ่งที่เคยน่ากลัวกลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่เราอยู่ร่วมกับมันได้ สุดท้ายแล้ว ความกลัวความมืดก็คือ บทเรียนที่คอยกระซิบกับเราเสมอว่า อย่าปล่อยให้ใจเราอยู่ในความไม่รู้ เพราะเมื่อใดที่ใจยังไม่เห็นความจริง เมื่อนั้นมันก็จะสร้างเงาขึ้นมาหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเริ่มมองเห็นแล้วว่า ความมืดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นแค่เงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้ใจเราเผลอสร้างศัตรูขึ้นมาเอง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความกลัวหลายอย่างในชีวิตเราก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่เราต้องเจอเรื่องใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ใจเราก็มักจะรู้สึกคล้ายกับกำลังเดินอยู่ในห้องมืด ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไร บางคนกลัวการเริ่มงานใหม่ เพราะยังไม่รู้จะทำได้ไหม บางคนกลัวความรักครั้งใหม่ เพราะไม่แน่ใจว่าจะถูกทำร้ายเหมือนเดิมหรือเปล่า บางคนกลัวอนาคต เพราะยังไม่เห็นว่าจะไปทางไหนได้ชัดเจน ทั้งหมดนี้ก็เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในความมืดของชีวิต และเมื่อความมืดทางใจเกิดขึ้น จิตเราก็จะเริ่มปรุงแต่ง สร้างภาพที่มองไม่เห็นขึ้นมาอีกเหมือนเดิม คิดว่ามันต้องยากแน่ ๆ มันต้องแย่แน่ ๆ เดี๋ยวคงมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงสิ่งเหล่านั้นยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เราเพียงแค่กลัวเงาที่ใจตัวเองสร้างขึ้นมา พระพุทธองค์จึงตรัสว่า สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะใจมักจะขยายเงาให้ใหญ่กว่าตัวจริงเสมอ เหมือนเงาของเราที่ทอดลงบนพื้น บางครั้งก็ใหญ่กว่าตัวจริงหลายเท่า แต่พอหันกลับมามองร่างกายตัวเอง ก็จะพบว่า แท้จริงแล้วมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย ดังนั้น วิธีที่จะอยู่กับความมืดได้ ไม่ใช่การพยายามไล่มันออกไป เพราะเราคงทำให้กลางคืนหายไปจากโลกได้ แต่คือการเรียนรู้ที่จะมีแสงสว่างในใจ เราอาจไม่ต้องการไฟนีออนสว่างไสวเหมือนกลางวัน แต่เพียงมีตะเกียงเล็กๆ ก็เพียงพอให้เราก้าวต่อไปโดยไม่สะดุด แสงสว่างเล็กๆนั้นคืออะไร ในทางธรรมะก็คือ สติ การรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เวลาที่ความกลัวเกิดขึ้น แทนที่จะปล่อยใจให้วิ่งไปตามความมืดของจินตนาการ เราหันกลับมาเห็นความกลัวนั้นว่า อ๋อ นี่คือความคิดที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แค่นี้ใจก็จะไม่ถูกความมืดกลืนกิน บางคนอาจสงสัยว่า แค่รู้ทันมันจะช่วยได้จริงหรือ คำตอบคือ ได้ครับ เพราะการรู้ทันทำให้เราแยกความจริงออกจากสิ่งที่ใจแต่งเติมขึ้นมา สมมุติเราเดินในทางมืด แล้วจู่ๆเห็นเงาดำเคลื่อนไหว ถ้าเราเผลอใจก็จะคิดทันทีว่า นั่นผีหรือเปล่า แต่ถ้าเรามีสติหยุดดูชัดๆ จะพบว่ามันเป็นเพียงต้นไม้ที่ลมพัดให้ไหว ความกลัวก็หายไปทันที นี่แหละครับ ความต่างระหว่างใจที่มีสติกับใจที่ปล่อยให้ความมืดปกคลุม ความมืดไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ใจเราเปลี่ยนไปเองต่างหาก และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ความมืดในชีวิตจริงไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเราอย่างเดียว บางครั้งมันเข้ามาเพื่อให้เราหยุดและมองดูว่าเราได้เตรียมแสงสว่างในใจไว้หรือยัง เปรียบเหมือนการนั่งสมาธิในห้องที่เงียบและมืด บางคนอึดอัด กลัว แต่บางคนกลับพบความสงบ ความนิ่ง และมองเห็นใจตัวเองได้ชัดยิ่งกว่าตอนอยู่ในห้องที่สว่าง เพราะฉะนั้น ความมืดก็มีคุณค่าในตัวมันเอง ถ้าเรารู้จักใช้มันให้ถูกทาง มันจะกลายเป็นสนามฝึกใจที่ดีที่สุด ให้เราเรียนรู้ที่จะไม่หนีเงา ไม่หนีความไม่รู้ แต่หันมามีสติอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงตรงหน้า เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่า ความมืดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นบทเรียนของใจ สิ่งต่อไปที่ตามมาคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่หวาดกลัว ความกลัวความมืดสอนให้เรารู้จักตัวเอง สอนให้เราสังเกตความคิด สังเกตอารมณ์ ว่าเมื่อไหร่ใจเรากำลังสั่นไหว และเมื่อไหร่ใจเรากำลังสงบ ลองจินตนาการนะครับ ว่าคุณนั่งอยู่ในห้องมืด เงียบสนิท ไม่มีเสียงรบกวน มีเพียงลมหายใจของตัวเอง เสียงหัวใจเต้นช้าๆ บางครั้งเราอาจเริ่มเห็นเงาเล็กๆบนผนัง หรือได้ยินเสียงที่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ถ้าใจเราหวาดกลัว เราจะรีบเปิดไฟ วิ่งออกไป หรือพยายามไล่มันให้หายไป แต่ถ้าใจเราฝึกมาแล้ว เราจะนั่งนิ่ง ๆ สังเกตมันด้วยความสงบ และค่อยๆ เข้าใจว่า ภาพและเสียงเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะใจเราเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการฝึกใจครับ ไม่ใช่การฝึกให้ห้องมืดหายไป แต่เป็นการฝึกให้ใจเราไม่ตกอยู่ในความกลัว ถึงแม้ภายนอกจะมืดสนิท ภายในใจก็ยังสว่างอยู่ได้ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องฝึกใจในความมืด เพราะความมืดคือสิ่งที่สะท้อนความไม่รู้ของเราอย่างชัดเจนที่สุด เวลาที่เราต้องเผชิญกับความไม่รู้ในชีวิตประจำวัน ความกลัวก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน เช่น การตัดสินใจเรื่องสำคัญ การเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง หรือการรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ความมืดจึงเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกแสงสว่างภายในใจ การฝึกใจในความมืดนี้ก็เหมือนการฝึกก้าวเดินบนทางมืดโดยไม่สะดุด เราไม่ได้เห็นทุกอย่างข้างหน้า แต่เรามีความมั่นใจในตัวเองว่าเราจะก้าวต่อไปได้ แม้ไม่เห็นทางทั้งหมด ความกลัวที่เกิดขึ้นจึงไม่ทำร้ายเราอีกต่อไป แต่กลับเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้จักเตรียมตัว เตรียมสติ และใช้ปัญญานำทาง นอกจากนี้ ความมืดยังสอนให้เราเห็นคุณค่าของแสงครับ เวลาเรากลัวความมืด เราจะเริ่มนึกถึงแสงไฟ ความอบอุ่น ความสว่างที่คุ้นเคย ความมืดทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างแสงกับเงา เห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมองข้าม เพราะเราไม่เคยรู้ว่าความสว่างสำคัญแค่ไหน จนกระทั่งมันหายไป และที่น่าสนใจคือ ความมืดยังทำให้เราสังเกตใจตัวเองได้ชัดขึ้น บางครั้งเราจะพบความคิดเก่าที่เคยลืมไป ความรู้สึกที่คิดว่าหายไปแล้ว แต่กลับแอบอยู่ลึกๆ เช่น ความโกรธ ความเสียใจ ความกังวล ความกลัว เหล่านี้จะปรากฏขึ้นในที่มืด เพราะเราไม่มีสิ่งอื่นมาดึงความสนใจไป เราจะเห็นใจตัวเองชัดเจนขึ้น และมีโอกาสเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น การฝึกแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะ แค่วันละ ห้าถึงสิบ นาที นั่งนิ่ง ๆ ปิดไฟ ให้ใจอยู่กับความมืด ให้สังเกตความคิด ความรู้สึก แค่สังเกตโดยไม่ตัดสิน ไม่หนี ไม่แก้ไข ความกลัวจะค่อยๆ ลดลง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความมืดไม่ได้มีพลังเหนือใจเรา แต่ใจเราต่างหากที่กำหนดว่ามันจะกลัวหรือไม่ สุดท้ายแล้ว ความมืดสอนให้เราเป็นอิสระจากความกลัว อิสระจากภาพที่ใจสร้างขึ้นมาเอง และสอนให้เราเห็นว่า แสงสว่างที่แท้จริงอยู่ภายในใจ ไม่ใช่จากไฟฟ้าหรือสิ่งรอบตัว ความกลัวความมืดจึงไม่ได้เลวร้าย แต่เป็นโอกาสทองในการเรียนรู้ตัวเอง เมื่อเราฝึกใจอยู่กับความมืด เราจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า ความกลัวไม่เคยอยู่ข้างนอก ความมืดไม่เคยทำร้ายเรา สิ่งที่ทำให้เราสั่นไหวคือใจตัวเองที่ยังไม่มั่นคง ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอ ลองนึกภาพนะครับ เวลาเราผ่านคืนมืดสนิทมาได้ เราจะพบว่าตัวเองเข้มแข็งขึ้น เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่รู้โดยไม่วิตกกังวล เราเข้าใจว่า แม้ไม่เห็นทางข้างหน้า แต่เรายังสามารถก้าวไปได้อย่างมั่นใจ นั่นแหละครับ คือพลังของสติและปัญญาที่เกิดจากการอยู่กับความมืด และเมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิต ความกลัวในรูปแบบอื่นๆ ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความกลัวอนาคต ความกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือความกลัวการสูญเสีย หากเราฝึกใจเหมือนฝึกอยู่กับความมืด เราก็จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนเหล่านั้นได้ โดยไม่หวั่นไหว เราอาจยังรู้สึกไม่สบายใจบ้าง แต่เราจะไม่ถูกมันครอบงำอีกต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากครับ คือการเข้าใจว่า ความมืดไม่ได้มีอำนาจเหนือเรา แค่ใจเราให้มันมีอำนาจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการฝึกอยู่กับความมืด คือการฝึกความกล้าที่แท้จริง ไม่ใช่ความกล้าที่วิ่งเข้าไฟสว่าง หรือวิ่งหนีความมืด แต่คือความกล้าที่อยู่ตรงนั้น ตั้งใจมองใจตัวเอง รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในใจ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งที่เราเคยกลัวจะค่อยๆเบาลง และเราจะพบความสงบที่แท้จริง บางคนอาจสงสัยว่า แล้วเราจะทำยังไง เวลาที่ความมืดมาพร้อมกับความกังวลหรือความเศร้าใจคำตอบคือ ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องหนี แค่สังเกต ใจเราจะค่อยๆเข้าใจว่า ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นก็เป็นเพียงภาพเงา เหมือนเงาในความมืด มันเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ไม่ใช่ตัวจริงของเรา สิ่งเดียวที่เราต้องทำคืออยู่กับมันด้วยสติ และให้ใจเราเห็นความจริง สุดท้ายครับ ความมืดที่เราเคยกลัว กลับกลายเป็นครูที่ดีที่สุด เพราะมันสอนให้เราเห็นใจตัวเอง เห็นความคิด เห็นอารมณ์ เห็นความไม่รู้ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ธรรมะสอนเรา ให้เราเข้าใจ และทำให้เราเติบโตทางใจ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณอยู่ในห้องมืด หรือเจอสถานการณ์ที่ไม่รู้จัก อย่าพยายามหนีหรือไล่มัน แต่จงหายใจเข้าลึกๆ สังเกตใจตัวเอง และค่อยๆเรียนรู้ คุณจะพบว่า แม้ภายนอกมืดสนิท ใจคุณกลับสว่างไสวัย และความกลัวที่เคยใหญ่โตจะค่อยๆหายไป เหลือเพียงความสงบ ความมั่นคง และความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราฝึกใจอยู่กับความมืด และเรียนรู้ว่าความกลัวเกิดจากใจของเราเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือการนำสิ่งที่เรียนรู้ไปสู่ชีวิตประจำวัน พระพุทธองค์ทรงสอนว่า จิตของมนุษย์เป็นนายของตนเอง เป็นผู้คุมตนเอง ใจดี ใจชั่ว ใจมีความกล้า หรือใจหวาดกลัว ล้วนเกิดจากใจทั้งสิ้น ผู้ใดรู้จักตน ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์ คำสอนนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะมืดสนิท หรือเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ภายในใจของเราต่างหากที่กำหนดว่าเราจะหวาดกลัวหรือสงบ ความกลัวความมืดก็เหมือนตัวอย่างเล็กๆของความไม่รู้ หากใจเรามีสติ มีปัญญา เราก็จะไม่ถูกความมืดหรือความกลัวใด ๆ ครอบงำ พระพุทธองค์ยังสอนให้เรามีสติและรู้ทันความคิดว่า จิตนี้เป็นตัวนำทางของเรา จงฝึกมันให้มั่นคง และอย่าให้มันตกอยู่ในความหลง มองให้เห็นความจริง แล้วทุกความกลัวจะค่อยๆหายไป ดังนั้น ความมืดไม่ได้เลวร้าย ความกลัวไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นครูที่คอยสอนให้เราเข้าใจใจตัวเอง และเมื่อเรารู้จักใจตัวเอง เราก็จะมีความสงบ มีความมั่นคง และมีแสงสว่างภายในใจที่ไม่ขึ้นกับแสงไฟใด ๆ สุดท้ายครับ ทุกครั้งที่คุณพบความมืด ไม่ว่าจะเป็นห้องมืด ความไม่รู้ในชีวิต หรือความกลัวใด ๆ ให้หายใจเข้าลึกๆ ตั้งสติ แล้วจำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า จิตนี้เป็นนายของตนเอง ใจเราจะสงบ ความกลัวจะคลาย และเราจะเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ปลอดภัย และมีสติอยู่เสมอ นี่คือของขวัญจากความมืด บทเรียนชีวิตที่ธรรมชาติและพระพุทธเจ้ามอบให้เรา ให้เราได้เติบโตทางใจ เรียนรู้ตัวเอง และค้นพบความสงบที่แท้จริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของความมืดในใจเรา ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ